รักษาดุลยภาพของสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยจะมีหัวข้อทั้งหมดดังนี้นะคะ เด็กๆ อันที่1นะคะ การรักษาดุลยภาพของน้ำในพืช ข้อที่2นะคะ การรักษาดุลยภาพของน้ำในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ข้อที่3นะคะ การรักษาดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุในปลาน้ำจืด และข้อที่4นะคะ ในปลาทะเล และข้อที่5นะคะ นกทะเลค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการรักษาดุลยภาพของอุณหภูมิของสัตว์เลือดอุ่นและสัตว์เลือดเย็นค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่การรักษาดุลยภาพของน้ำในพืช พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดำรงชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อม โดยจะใช้น้ำและแร่ธาตุมาเป็นวัตถุดิบนะคะ ในการสังเคราะห์ด้วยแสงเพียงแค่ 1-2% เท่านั้น พืชก็ต้องมีกระบวนการขับน้ำส่วนเกินออกทางปากใบนะคะ ในรูปของไอน้ำ การปิดเปิดปากใบจะมีเซลล์คุม นักเรียนจะเห็นว่าคล้ายๆรูปถั่วนะคะ เซลล์คุมนะคะจะเป็นตัวควบคุมน้ำให้ออกจากเซลล์นะคะ น้ำจากเซลล์ต่างๆจะแพร่เข้าสู่เซลล์คุมทำให้เซลล์คุมเต่ง ผนังของเซลล์คุมจึงยืดออกทำให้ปากใบเปิดค่ะ ซึ่งจะตรงข้ามกับต้นพืชนะคะ ถ้าเกิดขาดแคลนน้ำ น้ำจากเซลล์คุมจะแพร่ออกสู่เซลล์ที่อยู่รอบนะคะ เซลล์คุมจึงปิดลงทำให้ไม่สามารถคายน้ำออกได้ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ เรื่องที่2คือการรักษาดุลยภาพ ของน้ำและแร่ธาตุในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ จะอาศัยอยู่ในน้ำจืด ตัวอย่างเช่นก็พวกอะมีบาพารามิเซียมนะคะ สิ่งมีชีวิตนี้นะคะ อยู่ในน้ำจืด น้ำจึงออสโมซิสเข้าสู่เซลล์ตลอดเวลา สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ จะมี contractile vacuole นักเรียนจะเห็นว่าเป็นกลมๆที่ลูกศรโยงมานะคะ เป็นอวัยวะที่รักษาสมดุลนะคะทำหน้าที่ในการกำจัดน้ำออกจากเซลล์เพื่อรักษาความเข้มข้นภายในเซลล์ นะคะ ถ้าเกิดน้ำ ถ้า สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวไม่มี contractile vacuole จะส่งผลให้เซลล์เต่งเมื่อน้ำเข้ามากๆนะคะ เมื่อเซลล์เต่งปุ๊บ เซลล์ก็จะแตก เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ ไม่ใช่พืชที่จะมีผนังเซลล์ทำให้เซลล์เต่งและเซลล์แตกได้ ตัว contractile vacuole ก็จะเป็นตัวควบคุมนะคะ ปริมาณน้ำในเซลล์ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ คือการรักษาดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุ ในปลาน้ำจืดนะคะ และปลาน้ำเค็ม เรามาเริ่มที่ ปลาน้ำจืดก่อน ของเหลวในร่างกายของปลาน้ำจืดนะคะ จะมีความเข้มข้นสูงกว่า น้ำภายนอก น้ำจึงออสโมซิสเข้าสู่ร่างกายของปลาผ่านทางเหงือกและอาหารที่กินนะคะ ปลาจึงต้องขับน้ำออกทางปัสสาวะเป็นปริมาณมากและเจือจาง ในขณะเดียวกันนะคะ แร่ธาตุก็มีการแพร่ออกสู่ภายนอกเรื่อยๆทางเหงือก บริเวณเหงือกจึงมีเซลล์ที่ทำหน้าที่คอยดูดซึมแร่ธาตุกลับเข้าสู่ร่างกายนะคะ ตรงกันข้ามกับปลาน้ำเค็ม ซึ่งในตัวปลาจะมีความเข้มข้นต่ำกว่าภายนอก น้ำจากในตัวปลาจึงออสโมซิสออก และแร่ธาตุภายนอกจะแพร่เข้าสู่ร่างกาย จึงจำเป็นต้องมีกลไกสงวนน้ำนะคะ และแร่ธาตุออก โดยปัสสาวะจะเป็นยังไงคะนักเรียน ปัสสาวะของปลาน้ำเค็มก็จะหรือปลาทะเลนะคะ ก็จะขับปัสสาวะออกในปริมาณน้อย แต่มีความเข้มข้นสูง เรื่องต่อไปนะคะ การรักษาดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุของนกทะเล นกทะเลนะคะจะได้รับเกลือมากเกินจากการกินอาหาร นกทะเลจึงมีต่อม nasal หรือ nasal gland นะคะ บริเวณหัวและจมูกสำหรับขับเกลือส่วนเกินออกในรูปของน้ำเกลือเข้มข้นค่ะ เรื่องสุดท้ายแล้วจะเป็นเรื่องการรักษาดุลยภาพของสัตว์เลือดอุ่นและสัตว์เลือดเย็น สัตว์มาดูอย่างแรกเลยนะคะ สัตว์เลือดอุ่น คือสัตว์ที่สามารถรักษาระดับอุณหภูมิร่างกายให้คงที่ไว้ได้ แม้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมนะคะ จะเปลี่ยนแปลง สัตว์เลือดอุ่นจะมีกลไกในการรักษาอุณหภูมิให้คงที่ไม่เปลี่ยนนะคะ ตัวอย่างของสัตว์เลือดอุ่นก็เช่น สัตว์ปีก นก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ส่วน สิ่งมีชีวิตสิ่งสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายคือ สัตว์เลือดเย็น สัตว์เลือดเย็นคือสัตว์ที่ไม่มีกลไกในการรักษาระดับอุณหภูมิร่างกายทำให้อุณหภูมิแปรผันตามสิ่งแวดล้อม เมื่ออุณหภูมิสูง อุณหภูมิของสัตว์ก็จะสูงตามไปด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น สัตว์ก็คือปลา สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลื้อยคลานเป็นต้นค่ะ วันนี้เราก็จะจบเรื่องการรักษาดุลยภาพของพืชและสิ่งและสัตว์ค่ะ ขอบคุณค่ะ